ใช่ค่ะ
ส่วนน้ำใจค่ะน้ำใจไมตรีมีให้ประจักษ์ไปดูพี่อาร์ตพศุตม์ตอนนี้วางมือจากการขายชั่วคราวนะคะแตกช็อตออกมาเลยเออพี่อาร์ตพศุตม์บริการรับส่งมอเตอร์ไซค์ฟรีเข้างานจ้ะ
ค่ะ ค่ะ พี่อาร์ตว่าง พี่อาร์ตยังไง
พี่อาร์ตพี่ว่าไม่ว่างพี่ไม่ว่างเพราะว่าเอออย่าลืมว่างานต่างๆดำเนินต่อไปห้างต่างๆยังเปิดต่อไป
อ๋อ ค่ะ
เขาก็มีตลาดต่างๆต่อไปพี่อาร์ตก็ให้คนอื่นไปขายแล้วก็ระด้มมอเตอร์ไซค์เพื่อมอเตอร์ไซค์ตัวเองมาทำเหมือนตอนที่ตอนสมัยรัชกาลที่เก้าพี่อาร์ตก็ทำฟรีเนี่ยจากจุดหนึ่งไปอีกจุดหนึ่งแล้วก็บอกว่าใครจะร่วมกันก็มาฟรี
แล้วพี่อาร์ตก็ระดมพลโอ อา อา เลิศ อา
อ่าพี่อาร์ตขับรถส่งฟรีสวัสดีคุณบุญยอดส่งฟรีนี่พี่อาร์ตพศุตม์จ้ะ
อา
นี่เมื่อวานวันแรกอะ
เลิศ
ขับไปขับมาส่งฟรีส่งฟรีส่งฟรีแล้วรู้มาเกิดอะไรขึ้นคุณมัลลิกาพี่คุยพี่อาร์ต
ค่ะ ค่ะ
คนก็บอกอ้าวแล้วน้ำมันพวกเธอล่ะพี่ไม่ต้องไม่ต้องทุกคนว่าไม่ต้องไม่ต้องมันจะมีคนที่ไม่ใช้มอเตอร์ไซค์อ่ะ
เออ อา
บอกว่าพวกเธอไปหากล่องมาเขาบอกไม่เอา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 
ๆค่ะ ไม่เอาๆ
ไม่เอาอะไรเลย
เออ
ออกตังกันเองซื้อน้ำมันกันเองเอามอเตอร์ไซค์ตัวเองมาเองขับมาส่งฟรีพี่อาร์ตก็เลยบอกว่าเดี๋ยวคนจะไม่รู้นะ
เสียเสียสละเออ
เรามาอยู่รวมกันตรงนี้นะเดี๋ยววันถัดมาพี่อาร์ตก็จะพัฒนาใส่เสื้อเหมือนกัน
อา
อ่าส่งฟร
ใส่เป็นทีม
ี คุณโอปอสุชาดานะคะ
ค่ะ
ก็ใช้สีดีมากเลย มีมงกุฎอย่างเดียวที่เป็นสีนอกนั้นก็คือว่ากระโปรงดำใช่ไหมเอ่อโพเดียมเทานะคะแล้วก็ Miss World Queen Miss World หรือที่เรียกว่า Queen โอปอเนี่ยกล่าวสุนทรพจน์ถึงพระพันปีหลวงค่ะ บอกว่าให้ทุกคนยืนสงบนิ่งเพื่อไว้อาลัยในงานกาล่าการกุศลเพื่อสนับสนุนการวิจัยมะเร็งในประเทศเวลส์ซึ่งใน Facebook กลุ่มนางงามมีผู้โพสต์ชื่อพลอยหวานเนี่ยพลอยหวานโพชิวนะคะบอกว่า Queen โอปอเนี่ยกล่าวสุนทรพจน์สุนทรพจน์ถึงพระพันปีหลวงแล้วเชิญให้ทุกคนยืนสงบนิ่งเพื่อไว้อาลัย แล้วก็แต่พูดเป็นภาษาอังกฤษนะพูดเป็นภาษาอังกฤษก็บอกว่านี่เป็นช่วงนาทีที่เราจะรำลึกถึงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้ล่วงลับซึ่งสวรรคตเมื่อช่วงค่ำของเมื่อคืนก็คือ
ค่ะ
ยี่สิบสี่ พระองค์ท่านได้อุทิศทั้งชีวิตเพื่อยกระดับความเป็นอยู่ของประชาชนในประเทศโดยเฉพาะผู้หญิงและโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของมะเร็งเต้านมพระองค์ท่านได้ริเริ่มมูลนิธิเกี่ยวกับมะเร็งเต้านมและหวังให้ที่นั่นเป็นดั่งที่แห่งความหวังของผู้หญิงแล้วคุณโอปอก็ยังได้ร่วมงานกับมูลนิธิของพระองค์ท่านด้วยดังนั้นจึงรู้สึกปลื้มใจอย่างมากที่ได้มาอยู่ที่นี่ไม่ใช่เพียงในนามของประเทศไทยแต่ในนามของมูลนิธิของพระองค์ท่านและปลื้มใจแทนผู้ป่วยมะเร็งเต้านมในไทยในเวลส์และทั่วโลกด้วยเช่นกันอยากจะเชิญให้ทุกท่านยืนสงบนิ่งเพื่อไว้อาลัยและรำลึกถึงสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและความทุ่มเทตลอดชีวิตของพระองค์เพื่อผู้หญิงและมะเร็งเต้านมค่ะ อืมนะยี่สิบห้าสีทองสุภาพคราวนี้จะเห็นได้ว่าสำนักพระราชวังเนี่ย
ค่ะ
ท่านทรงแบบร่วมใจกันเป็นหนึ่งเดียวกับราษฎร
ค่ะ
ก็คือว่าปรับ ปรับให้เข้ากับทันยุคทันสมัย
ใช่
ถ้าเป็นสมัยก่อนดำอย่างเดียวเลย
ใช่
เด็กก็ขาวอย่างเดียวเลย
ใช่
ข่าวนี้เนี่ยมี ยี่สิบห้า โทนสีสุภาพจ้ะ
ใช่ค่ะ
ยี่สิบห้า โทนสีสุภาพ เพราะฉะนั้นไม่ต้องไปแบบโวยวายฟูมฟายว่าฉันจะต้องไปซื้อเสื้อใหม่ฉันจะต้องไปอะไร อย่าฟูมฟายถ้าในใจของเธอโวยวาย
ที่บ้านมีอะไรก็ใส่อันนั้นที่บ้านมีสีโทนสุภาพอะไรก็ใส่อัน่นั้นคือสีโทนสุภาพคือสีอะไรคือสีที่มันไม่แจ๊ดมากส้มมากแดงมากปี๊ดมากอะไรเงี้ยคือสีโทนสุภาพคือสีที่โทนไปสะดุใส่ไปสถานที่ราชการก็โทนสุภาพแบบเนี้ย
ใช ใช่ คือ ยี่สิบห้า สีเนี่ยที่เป็นเสื้อผ้าไว้ทุกข์ ในนี้ไม่มีขาวนะคะ สีขาวใส่ไว้ทุกข์ได้ ใส่ในทุกโอกาสได้อยู่แล้วนะคะ ใน Facebook ชีวะอโรคยาบอกว่าดำ อะไรดำหนึ่งละ นี่ดูจากซ้ายไปขวานะคะ แต่ละแถวแต่ละแถวนะคะ ดำ เทา คราม นิลการ หมึกจีน เขม่ายาง ปีกา
อ่า
ดำหมึกเขียวนิน
อ่า
เขียวนินก็ได้นะ
อ่า
เอ่อ น้ำตาลไหมก็ได้ เอ
ช่มพูโทนสุภาพก็ได้
อ กากีก็ได้
ได้หมดอันนี้คือเขาแค่ยกตัวอย่างแต่จริงๆมากกว่านี้ก็ได้
เทาเขียว เทาเขียวก็ได้เทาเขียวได้ อ่า หมอกก็ได้
อ่า
ดอกเหลาก็ได้ สีดอกเหลาก็ออกเงินเงินหน่อย มันจะมีแบบ
อืม
คือโทนสีสุภาพอะเธอ
อืมอืม
ไม่ใช่ว่าเธอเดินไปที่แบบว่า เออ ที่สนามหลวงแล้วแบบ ถ้าใส่แดงไปเลย
เออนั่นน่ะสิ
ถ้าใส่ส้มไปเลย
เออ
อันนี้ก็ไม่ได้ เราก็โทนสีสุภาพ
อย่างเช่นไอ้พวกที่เข้าสภาปกติสภาเขาจะบอกว่าเข้าสภาจะต้องโทนสีสุภาพสูตรโทนสีสุภาพดิฉันเข้าไปปุ๊บอีนี่ก็แจ๊ดแสดมาเลยอีแดงมาเลยสมัยสมัยก่อนหัวก็แดงจีนก็แดงคือแดงไปหมดเงี้ยเออมันก็จะมีเออเขาเรียกว่าคนสำนึกมากสำนึกน้อยสำนึกปานกลางเพราะฉะนั้นก็แล้วแต่จิตสำนึก
ไปไปบ้านพี่เป๊กเป็นยังไงบ้าง
พี่เป๊กพี่เป๊กก็ออกมาขายของพี่เป๊กตอนนี้เออพี่เป๊กบอกว่ามรดกพ่อไม่รู้ให้มากหรือเปล่าให้มากให้ไหมก็เลยขายของดีกว่าพี่เป๊กอืม
บะหมี่มาเฟีย
ครับบะหมี่มาเฟียเดี๋ยวพี่เดี๋ยวกำลังพี่เป๊กยินดีจะเอาบะหมี่มาเฟียมาวาง
เออเออเอาเอาบะหมี่มาเฟียมาสิ
เออบะหมี่มาเฟียใช่ใช่บะหมี่มาเฟียเออแต่ว่าตอนนี้คือในในร้านสะดวกซื้อก็มีไง
เออ อ๋อเหรอเหรอ
<laughs> ในร้านสะดวกซื้อก็มีอะไรก็ไม่มีหมดเลย
เออเราแกเก่งเนาะ
เออ เดี๋ยวให้พี่เอ๋มาประสานงาน
ไม่แล้วแกทำยังไงแกทำอะไรทำยังไงอะบะหมี่
แกก็บะหมี่มาเฟียแกก็เป็นแบบคือคือ องค์กรใหญ่เลยบริษัทห้างจำกัดอะไรเป็นเพื่อนเขาไงเออนั่นแหละ
อ๋อ อ๋อ แล้วก็ทำบะหมี่
เออเขาก็ทำออกมาเป็นรสชาติคุณพี่เป๊กแล้วคุณพี่เขาจะทำบะหมี่มาเฟียออกมาเป็นสามสี่สี่แบบเผ็ดมากเผ็ดมากปานกลางเอ่อเอ่อแบบเผ็ดแบบบะหมี่ใส่เนื้อใส่เนื้อปุ๊บเนื้อวากิว <laughs> เสร็จปุ๊บมันก็จะมีซองสีชมพูที่ไม่เผ็ดมากคือแบ่งออกมาเป็นสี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 
อ๋อ แล้วมันแล้วมันอยู่ในตลาดบะหมี่มันมันยังมันยังไงอ่ะ
เป็นแบบเหมือนบะหมี่เกาหลีเลย
อ๋อ
เออเป็นตลาดบะหมี่เส้นใหญ่
ไม่ ไม่ได้ไปชิงมาม่าไวๆไปไปไปชิงไปชิงไปชิงกับเกาหลี
ไม่ใช่ คนละ target ไปชิงกับเกาหลีเออเออ
อ๋อ อ๋อเข้าใจเข้าใจ
อร่อยกว่าเกาหลี
ทำอย่างเดียวบะหมี่อย่างเดียว
บะหมี่แล้วก็ทำอย่างอื่นด้วยภรรยาเขาคุณธัญญาก็ทำนู่นทำนี่
อ่าเห็นเห็นอยู่
อ่าสองสามอย่างเสร็จแล้วก็
อ๋อ
ขอเอาของเพื่อนของเพื่อนเพื่อนใครจะมาไลฟ์ขายก็เอามาแล้วก็บวกกับของตัวเองไปด้วยอย่างเงี้ย
อ๋อตอนนี้ก็คือรับไลฟ์ขายด้วยอ๋อ
รับไลฟ์ขายด้วยรับเยอะรับเยอะนะวันวันหนึ่งฉันเห็นแบบทีละสิบห้าคิวยี่สิบคิว
เยอะเยอะ อ๋อเหรอ
อืม
แล้วคิวเท่าไหร่อ่ะ
คิวประมาณสามหมื่นห้า
ต่อ
ต่อลายต่อสินค้าหนึ่งลายหนึ่งลายนี่คือสิบนาทีสิบห้านาที
ไม่ กี่นาที อ๋อสิบห้านาท
อ่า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 ประมาณอย่างเงี้ยสามหมื่นห้าพี่ทำสิ
ี เออสามหมื่นห้า พี่เป๊กตัดราคาว่ะพี่เป๊กตัดราคา
เออ ตัดราคา พี่เป๊กยังไม่เท่าไหร่ตัดราคาแท็กพระรันยูกับมาริกาสิ
ตัดไปอีก
คิวละคิวละห้าพัน
ห้าพัน
ห้านาที
ห้านาที
ห้านาทีแล้วออกไปห้านาทีแล้วออกไปคิวห้านาที
เห็นเห็นวันนั้นขายได้เยอะมากเลยอ่ะ
คิวละห้านาทีห้านาที
กี่คิววันนึงกี่คิว
ยี่สิบคิว
ยี่สิบคิว
คิวยาวถึงชัดหน้า
เออ
<laughs> คิวยาวจนถึงนู่นเลย
เห็นบอกว่าไอ้เนี่ยมันวันนั้นดูอ่ะไอ้นี่ขายดีมากอะไรนะลูกชิ้นอะลูกลูกชิ้นอีสานอะ
หนูอยากจะบอกให้พี่พี่พี่ปองทำ ใช่อร่อยมาก เออเขาเรียกว่าออเดอร์แตกแตนออเดอร์
พันหนึ่งเห็นบอกเป็นพันเออ
พันสองพัน ยังขายได้ต่อเนื่องคือคนเขาเอาคลิปไป rerun ไปไวรัลตัดคลิปไวรัลอย่างเงี้ยใช่ไหมอันไหนที่เป็นคลิปสนุกอ่ะเขาก็เอาแม่ค้าเขาก็เอาไปปัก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 
ไม่พี่พี่ไปเห็นพี่ไปเห็นคอมเมนต์อันหนึ่งเขาเขียนว่าใครผลักสองคนนี้มาเจอกัน
เป็นเหมือนพี่น้องพัดภาค
<laughs> ใครผลักสองคนนี้มาเจอกันแล้วไม่เจอกันกับพี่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 แท็กได้ยังไงอ่ะ
ก็ไปสัมภาษณ์ไงพี่ไปสัมภาษณ์เหมือนพี่เชิญมาสัมภาษณ์อย่างเงี้ยตอนสมัย
จำได้จำได้พี่แท็ก
เรื่องเกี่ยวกับเขมร
พี่แท็กอะเออเชิญไปสัมภาษณ์
ค่ะพอหลังจากนั้นก็แบบซีกัน
แล้ว
เออเหมือนแบบ
เออเพราะว่าเจ้าเหนือ
คนบ้านเดียวคนบ้านเดียวกันเจ้า
พะเยาด้วยเหรอ
เป็นพะเยาเจ้าเขาเป็นคนเจียงใหม่เจ้าอันนั้นคือหนุ่มเจียงใหม่ไอ้หนุ่มเจียงใหม่
อ๋อ เขาเป็นเชียงใหม่กับสาวพะเยา
เจ้า เจ้าพะเยาเจ้าแล้วเขากลับไปแบบเหมือนว่า
แล้วลูกมาตอนตอนที่ตอนที่ไปสัมภาษณ์เนี่ยรู้มาว่าต่างคนต่างเป็นคนเหนือ
รู้อยู่แล้วเจ้าเออมันเหมือนคนแบบบ้านเดียวกันก็ปิกมาปะกันเนี่ยมันปะกันเหมือนแบบเจ้านางแสงฝางโลหาน้องชายต่างมารดาจากนั้นปุ๊บก็มาปะกันก็อู
อ๋อ เออเออเออ พลัดพรากพลัดพ้รากเออ
พลัดพลากเจ้า
แล้วแล้วแล้วก่อนหน้านี้พี่แท็กพระรันยูเนี่ยเคยทำเรื่องประเด็นการเมืองมะ
พี่แพ็คก็ทำเรื่องประเด็นเรื่องเกี่ยวกับไอ้นี่ไงพี่พี่แท็กเขา เสื้อเหลืองเลย
รู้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 ใช
ผ้าหกเลยแล้วก็พี่แจ็ค่พี่แจ็คก็จะเป็นแบบรักชาติรักศาสตร์รักกษัตริย์รักแผ่นดินแล้วพี่แจ็คก็เลย่แบกเป้ขึ้นดอยไปนู่นค่ะชายแดนไทยคแม
ใช ค่ะ
มันก็เลยแบบ inner ด้วยกัน
ค่ะแล้วกลับมาก็เลยเชิญ
ประมาณอย่างนี้
พอเชิญไปเสร็จปุ๊บหลังจากนั้นก็ขายของ
เจอปุ๊บก็ เออขายของ
ขายของกันแม่ลูกขายของ
คือพี่แท็กเนี่ย พี่แท็กเขาจะมีรายการหิวแสงและมีรายการโชว์หวยของพี่แท็กเขาขายของเขาอยู่แล้วอย่างเงี้ยเออเสร็จแล้วเราก็เลยแบบว่าเหมือนพอเราเราเห็นแบบเทศกาลอะไรต่างๆเราก็จะมีความรู้สึกว่า
ค่ะ อ๋อ
คือมันคนเข้าไม่ถึงเยอะมากอย่างเงี้ยเออจากนั้น
ค่ะไม่ว่าเจนนี่ใช่ไหม
เอออะไรเงี้ยพอคนเข้าไม่ถึงปุ๊บเงี้ยเราก็คุยกันในลักษณะแบบว่าเหมือนแบบบังโดยบังเอิญอะ คือคนอยากให้เราช่วยอะ
ค่ะ
โดยบังเอิญอะเราก็เลยคุยกันแบบเล่นๆน่ะว่าเอ้ยแบบมึงเฮายังอีเดอวะเฮามาแบบคิวละห้าปันมึงไม่ได้เก็บเขานักสามสามนาทีบอกห้านาทีบอกคุยกันไปคุยกันมาปรากฏคนลงคิวมายาวเลยพี่ตอนนี้คิวเป็นร้อย
อืม อืม
คิวยาวไปถึงปีหน้าแล้ว
อืม อืมแต่ว่าพี่พี่เห็นวันนั้นที่ขายเนี่ย
ไส้กรอกอีสาน
เออไส้กรอกอีสานอ่ะพี่เห็นนั่งกินอย่างเดียวแล้วลูกค้าขายอย่างเดียวเลยนะ
ปล่อยลูกค้าเลย <laughs> ไม่เน้นขายไม่เน้นยอด
พี่ <laughs> พี่เห็นว่าไม่ได้ช่วยเขาขายเลยนะ
<laughs> คือ
พี่เห็นกินกันใหญ่เลยอ่ะ
แนวนั้นปรากฏว่ากลายเป็นช่วงการช่วย ปรากฏว่าคือมันมันเกิดมีมันเกิดไวรัลคือถ้าเกิดเราตั้งใจขายตั้งใจขายขายออเดอร์ขายกดค่ะกดค่ะเหมือนไปกดดันลูกค้าให้กดอ่ะไม่ได้ถ้าจะมาแบบนั้นไม่รับ
เออเพราะมันอร่อย อืม มันนวัดนวัดรับไหมนวัดรับไหม
ไม่รับ กดเลยสิกดเลยไม่รับถ้ามาถ้าจะให้มาทำแบบนั้นไม่รับ
นวัด ตอนนี้ตอนนี้เขาขอขอคืนค่าน้ำพริกนวัดอ่ะ ยังไงอ่ะ
ต้องคืนเขานะ
ต้องคืนนะ
เพราะเขาเข้าใจว่าตำเอง
เออเขาเข้าใจว่านะว่าตำเอง แต่ว่าไม่ได้ตำเองเพราะไม่ได้ตำเองต้องคืนอืม
ไม่ได้ตำเอง ค่ะ คุณพี่ดิฉันอยากจะเอาพี่น้องประชาชนที่จะเตรียมส่งเสด็จสู่สวรรคาลัยนะคะ ก็สามารถในการที่จะทำกิจกรรมอะไรต่างๆเนี่ยในลักษณะจิตอาสาได้เหมือนกันหน้าบ้านตัวเอง หรือว่าหน้าซอยตัวเองหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะสามารถทำได้นะคะ เพราะว่าสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์นะคะในหลวงรัชกาลในในสมเด็จในสมเด็จพระนางเจ้าในในหลวงรัชกาลที่สิบซึ่งเป็นพระพันปีในในหลวงรัชกาลที่สิบเนี่ยนะคะก็ทรงสร้างคุณประโยชน์อะไรต่างๆให้กับพี่น้องประชาชนเรามาเยอะแยะมากมายตลอดพระชนชีพของท่านนะคะ
อืม
แล้วก็ไม่ว่าจะเป็นโครงการบ้านเล็กในป่าใหญ่ไม่ว่าจะเป็นโครงการรักษาป่ารักษาต้นน้ำไม่ว่าจะเป็นโครงการเรื่องเกี่ยวกับนะคะการทำผลิตภัณฑ์ต่างๆนะคะ
อืม
โครงการเกี่ยวกับศูนย์ศิลปาชีพและโครงการอื่นๆที่ตามเสด็จในหลวงรัชกาลที่เก้าเนี่ยมาโดยตลอดเลยแล้วก็ในหลวงรัชกาลที่สิบก็ทรงตามเสด็จทั้งนะคะสองพระองค์เนี่ยมาโดยตลอดเลย
อืม
ดังนั้นเนี่ยตั้งแต่สมัยที่ประเทศไทยของเราเนี่ยนะคะยังไม่มีนะคะการบริหารจัดการต่างๆโดยฝ่ายการเมืองหรืออะไรต่างๆเนี่ยแต่ว่าในส่วนของทาง
อืม
สถาบันความมั่นคงของชาติเนี่ยท่านก็ได้ริเริ่ม ส่งเสริมรวมทั้งสร้างอะไรต่างๆให้กับเราเยอะแยะมากมาย เพราะฉะนั้นวันนี้ก็ถือว่าเป็นจิตสำนึกที่เราจะน้อมรำลึกร่วมกันกับคนไทยทั้งชาตินะคะในการส่งเสด็จนะคะแต่ขณะเดียวกันเนี่ยนะคะก็ไม่ได้มีสิ่งใดที่จะทำให้การพัฒนาเศรษฐกิจการบริหารประเทศชาตินะคะมันจะหยุดชะงักหรืออะไรนะคะแต่ว่าทุกอย่างก็จะเป็นพลวัตเปลี่ยนแปลงไปนะคะตามกาลเวลานะคะทุกคนและขณะเดียวกันเนี่ยสำหรับใครที่คือทำคอนเสิร์ตเขาก็บอกว่าใครทำคอนเสิร์ตก็ทำคอนเสิร์ตเหมือนเดิมเพียงแต่ว่าเพิ่มเติมก็เออจะเพิ่มความสุภาพเข้าไปหรือเพิ่มสีสุภาพเข้าไปหรือไปไปดูคอนเสิร์ตก็อาจจะใส่สีสีขาวอาจจะใส่สีชมพูเบาๆอาจจะใส่สีอะไรเงี้ยอาจจะไม่แบบแมดแปรแปดมากแต่ว่าเขาไม่ได้หยุดชะงักอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ใช่ เขามีคู่มือติดริบบิ้นคำไว้อาลัยพระพันปีหลวงให้ถูกต้องเหมาะสมสุภาพนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ฟังไว้ก็ดีเนาะแต่ว่าจริงๆเราก็ติดไปติดติดได้ติดไปเถอะแต่ว่าเขามีแนวทาง
ค่ะ
แนวทางสรุปแนวทางปฏิบัตินะคะวิธีติดริบบิ้นดำไว้อาลัยเนี่ยนะคะ
ค่ะ
คือ ตำแหน่งขนาดรูปแบบการติดที่หน้าอกซ้ายหรือต้นแขนซ้าย นะคะ ประชาชนที่ต้องการแสดงความอาลัยต่อการเสด็จสวรรคตของพระพันปีหลวงนี่นะคะมีแนวทางการติดริบบิ้นดำไว้อาลัยเพื่อเกิดความถูกต้องสุภาพและเหมาะสมกับเครื่องแต่งกายในชีวิตประจำวันชุดทำงานนะคะ คือตำแหน่งที่ถูกต้องคือติดหน้าอกด้านซ้ายซึ่งใกล้กับหัวใจ
ค่ะ
ควรติดเหนือระดับกระเป๋าเสื้อขึ้นมาเล็กน้อยเพื่อให้มองเห็นได้ชัดเจนและต้องระวังไม่ให้บดบังรบกวนสัญลักษณ์ของหน่วยงานหรือตราเครื่องแบบนี่นะคะนอกจากนี้ยังมีตำแหน่งอื่นที่สามารถใช้ได้เช่นบริเวณปกเสื้อด้านซ้ายซึ่งเหมาะสำหรับการสวมเสื้อเชิ้ตหรือสูทหรือกรณีชุดทำงานหรือเครื่องแบบที่ไม่สะดวกจะติดบริเวณอกเสื้อก็สามารถใช้ปลอกแขนหรือริบบิ้นติดที่ต้นแขนซ้ายแทนได้โดยให้ติดต่ำจากหัวไหล่ลงมาสองนิ้ว
ค่ะ ค่ะ
ติดตัดจากหัวไหล่ลงมาสองนิ้วลักษณะของริบบิ้นคือมีขนาดกว้างประมาณสองนิ้วเมื่อติดแล้วคือมีความยาวประมาณสี่นิ้วซึ่งเป็นขนาดที่ไม่ใหญ่จนเกินไปแต่ยังคงมองเห็นได้ชัดเจนสำหรับรูปแบบนั้นสามารถใช้ได้ทั้งการพับริบบิ้นไขว้เป็นห่วงหรือเป็นโบขนาดเล็กแบบว่าคือไขว้เป็นอย่างนี้ก็ได้
อืม
หรือเป็นโบก็ได้เป็นโบก็ได้เน้นความเรียบง่ายไม่ต้องมีวัสดุแบบพวกประเภทเลื่อมหรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ
อ่าอ่า
ริบบิ้นก็จะมีภาพริบบิ้นมาด้วยเออเดี๋ยวพี่ปองให้ดูภาพริบบิ้น
เออดูภาพริบบิ้นเนี่ยอย่างเงี้ยเวลาติดบางคนน่ะติดในลักษณะถ้าเป็นริบบิ้นไม่ว่าจะเป็นขาวเป็นดำติดได้หมดนะคะทุกคนหรือไม่ก็คือจะเป็นแบบพวกแบบสัญลักษณ์ที่มันเป็นเข็มกลัดหรืออะไรต่างๆนะคะก็ติดนะคะซึ่งเข็มเข็มกลัดเหล่านั้นอาจจะเป็นโทนสีสุภาพก็ติดได้นะคะทุกคนก็จะเป็นลักษณะของโทนการไว้อาลัย
อ่าอ่าดู ใช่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 อ่ะ
นะคะเดี๋ยวนี้ก็จะกลายเป็นนี่นะโอ้โหพี่ปองเดี๋ยวนี้นะคะกลายเป็นแฟชั่นชุดดำค่ะเพราะบางคนเนี่ยที่มันเป็นที่ที่เขาเป็นวัยรุ่นนะคะเวลาเขาแต่งตัวใช่ไหมคะเออเขาเขาก็แต่งตัวแบบเป็นแฟชั่นแข่งกันเลย
อืม ไปคอนเสิร์ตเนี่ยปกตินี่ ดำอยู่แล้วแล้วเวลาไปคอนเสิร์ตเนี่ยก็จะแต่งชุดดำเก๋ๆดำขาวเก๋ๆอยู่แล้วคูลๆอยู่แล้ว
ค่ะ เก๋ๆ เออ ดำเก๋ๆมันก็มีนะคะขาวเก๋ๆก็มีนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยกลายเป็นเทศกาลการแต่งตัวแข่งกันเหมือนแฟชั่นเลยค่ะทุกคน
เออ ใช่ เอ อ เอาอย่างหลิงหลิงคองอ่ะหลิงหลิงคองไปดู
ค่ะ
แบล็คพิงค์ ใช่ไหมใส่กางเกงยีนส์
ค่ะ ค่ะ
แล้วใส่เสื้อสะพายแล่งสีดำก็สวยก็ก็ไม่ว่าอะไรแล้วก็หมวกยีน
สีดำอย่างเงี้ยก็สวยเก๋แฟชั่นชุดดำ
แฟชั่นชุดดำแล้วมีแฟชั่นชุดดำมากมายนะคะอืม
ค่ะแฟชั่นชุดขาว ค่ะใช่ แฟชั่นชุดดำนี้จะใส่แบบว่าแนวแบบอังกฤษก็ได้จะใส่แนวฝรั่งเศสก็ได้จะใส่แนวประเทศไทยนะคะแบบ
ค่ะ
สยามเมืองยิ้มก็ได้ใส่แนวชุดผ้าไหมก็ได้หรือใส่แนวชุดผ้าปาเต๊ะก็ได้ใส่แนวชุดผ้าล้านนาก็ได้นะคะสมมติแฟชั่นชุดดำสามารถที่จะใส่ได้หรือบางคนเนี่ยไม่มีอะไรสีดำก็สามารถติดริบบิ้นภายใต้ชุดเนี่ยสีโทนสุภาพอย่างเช่นบางทีใส่กระโปรงสีชมพูใส่เสื้อสีชมพูอ่อนๆแต่ว่าติดริบบิ้นสีดำอันนี้ก็เป็นการแฟชั่นไว้อาลัย
อ่าอ่า อืม อืม อืม
นะคะเหมือนดร.มัลลิกาสมมติว่าดิฉันไม่ใส่สีดำดิฉันใส่ตัวนี้สีขาวดิฉันก็ติดเนี่ยเข็มกลัดนะคะ
ใช
นก่ยูงสีโทนเทาอย่างเงี้ยก็เป็นการ เขาเรียกว่าโทนสุภาพนะคะ
ใช่ใช่
เราสามารถที่จะแต่งตัวแบบแนวแฟชั่นได้สบายๆเลยเก๋ๆนะคะเออ
มีมีของเจเจตรินนะคะเจเจตรินบอกว่าลูกค้าที่จองคิว หน่วยงานต่างๆเนี่ยถ้าคิดว่าแบบไม่สบายใจ งดหรือเลื่อนได้ ทางเจเจตรินและทีมงานยินดีคืนเงินมัดจำให้เต็มจำนวน นะคะส่วนงานเอกชนที่เป็นงานภายในหรืองานอีเวนท์ที่ไม่เลื่อน อ่ะไม่เลื่อนละจะจัดงานคอนเสิร์ตเจตรินละ เจเจตรินขอความร่วมมือทุกคนให้มางานคอนเสิร์ตคือแต่งกายให้เหมาะสม ขอให้ยืนสงบเพื่อร่วมถวายความอาลัยเป็นเวลาหนึ่งนาทีก่อนเริ่มแสดง แฟนคลับที่จองโต๊ะหรือจองบัตรในงานต่างๆรบกวนตรวจเช็คกับผู้จัดอีกครั้งกราบขอบพระคุณชัดเจนไหม
ถูกชัดเจน อันนี้แหละจะเป็นโมเดล คือวิธีการก็คือเวลาคุณจัดงานอะไรก็ตามแต่งานรื่นเริง อะไรต่างๆ คอนเสิร์ต หรือแม้กระทั่งใน
อ่า
งานเลี้ยง งานบริษัท หรือว่างานเขาเรียกว่าผับเทคอะไรต่างๆ เขาไม่ได้ให้ปิดนะคะ แต่ขณะเดียวกันถ้าเกิดคุณจะทำให้มันเกิดบรรยากาศที่ทำให้เกิดความเขาเรียกว่า
อืม
เคารพหรือว่าการไว้อาลัยคุณก็แค่ทำแบบนี้แหละ ต่างประเทศเขาก็ทำกันนะคะ พี่ไม่ใช่ว่าประเทศไทยเนี่ยเท่านั้นที่จะเป็นทำแบบนี้นะคะต่างประเทศเขาก็ทำกัน
อืม
บางทีถ้าเกิดว่ามีเนี่ยนะคะ ผู้นำสูงสุดของแต่ละประเทศบางทีเขาก็จะทำแบบนี้นะคะ หรือแม้กระทั่งวิธีการแบบ ลดธงลงอะไรเงี้ยนะคะ หรืออะไรต่างๆเขาก็จะทำกันแบบนี้นะคะเขาเรียกว่าเป็น
ใช่
จิตสำนึกร่วมกัน แล้วก็ถือว่าเป็น ทัศนคติที่ดีร่วมกันในสังคมด้วยนะคะ วิธีการแบบนี้
ใช่พี่อีทวงฟลายค่ะพี่วงฟลายบอกว่า มีบางคนเอ่อ มีบางคนบอกว่าอยู่ในการเมืองโลแม็กซ์นายปีเตอร์โลแม็กซ์ผู้สื่อข่าวแห่งปีแห่ง บี บี ซี ลอนดอนก็บอกว่านี่การเมืองเรื่องอะไรของ you you เป็น king เป็น queen เป็นกษัตริย์เป็นพระราชินีเรื่องอะไรจะต้องมาเอาธุระคนไหนเจ็บคนไหนป่วยปล่อยให้เป็นหน้าที่ของรัฐบาลพี่วงไฟก็เอาความตอนหนึ่งที่สมเด็จเคยให้สัมภาษณ์ พระพันปีเคยให้สัมภาษณ์พระพันปีบอกว่าปล่อยก็ได้ แต่ที่นี่คือประเทศไทยเนี่ยโรงพยาบาลล้นมือและอีกอย่างที่ชาวบ้านเขาไม่ไปโรงพยาบาลเพราะบางครั้งหมอพยาบาลถามเพื่อเป็นแบบฟอร์มว่ามีเงินช่วยเหลือไหม เพียงถามว่ามีเงินไหมชาวบ้านก็วิ่งอ้าวออกจากโรงพยาบาลแล้วสมัยนู้นน่ะเนาะ
ค่ะ
เออ ฉันก็บอกว่าคนเหล่านี้ก็จะบอกว่าฉันเป็นคนจนไม่มีเงินเลย ดังนั้นชาวบ้านชาวบ้านก็เลยบอกว่าเราคอยพระเจ้าแผ่นดินมาดีกว่า เพราะท่านจะมาพร้อมกับแพทย์พอสว
ค่ะ ค่ะ
ทันตแพทย์อยู่ยาใช่ไหมแล้วนักข่าว
ค่ะ
บี บี ซี บอกว่าแล้วมันเรื่องอะไรของคิงและควีนล่ะเราจะต้องไปทำเรื่อง welfare สวัสดิการสงเคราะห์อย่างเงี้ยมันเป็นเรื่องของรัฐ ซึ่งบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องที่ต้องมาแย่งรัฐทำนะอยู่เป็น king เป็น queen เนี่ยมันไม่ใช่เรื่อง
อา อา
พระพันปีบอกว่าประเทศเราจนน่ะ เราต้องช่วยกันใครช่วยกันได้ต้องช่วยกันพระพันปีให้สัมภาษณ์นักข่าว บี บี ซี ไว้เมื่อพฤหัสบดีที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ซึ่งพี่อีทบอกฟลายนำเอามา
ใช่ค่ะ
บอกว่าถ้าสติถ้าสถิตอยู่ในใจตราบนิจนิรันดร์คือและที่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 พี่อีทบอกฟลายบอกว่าเราต้องเราต้องจดจำเลยนะในเดือนตุลาเนี่ย สิบสาม ตุลา สิบห้านาฬิกาห้าสิบสองนาทีท่านเสด็จ ยี่สิบสี่ ตุลาหกแปด ยี่สิบเอ็ดนาฬิกายี่สิบเอ็ดนาทีท่านเสด็จ อืมพี่บอกว่านี่คือเดือนตุลาเดือนตุลามีมีมีเอ่อ
ของในหลวงรัชกาลที่เก้า
ไม่ยี่สิบสามอ่าในหลวงรัชกาลที่เก้าสิบสามตุลา
ค่ะ
ยี่สิบสามวันปิยะ
ปิยะ
แล้วก็ยี่สิบสี่ตุลา
ค่ะเดือนตุลามีสามงาน
สามงานใหญ่ๆ
ที่ที่ที่เป็นประวัติศาสตร์